แม่ชราลอบเดินทางเข้ากรุงอย่างเงียบฮ่าฮ่าเพื่อทำงานหาเงินส่งลูกสาวเรียนหนังสือบังเอิญวันหนึ่งเธอเห็นลูกสาวเดินผ่านไปในชุดเจ้าสาวเธอชะงักงันไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าลูกกำลังจะแต่งงานเธอรีบวิ่งตามไปแต่พลัดตกนาฬิกาพกไว้ซึ่งถูกซีอีโอหนุ่มเก็บขึ้นมาเมื่อเขาเปิดดูข้างในและเห็นรูปถ่ายเขาถึงกับตกตะลึงเพราะนั่นคือรูปเขาตอนเด็กเขาเริ่มสงสัยว่าแม่บ้านคนนั้นอาจเป็นแม่แท้ๆของตนจึงรีบออกตามหาเธอทันทีขณะพิธีแต่งงานกำลังจะเริ่มแม่ชราก็ปรากฏตัวขึ้นลูกสาวรีบเดินเข้าไปหาและเร่งให้เธอรีบกลับไปเพราะอายกับรูปลักษณ์ที่มอมแมมของแม่แม่เจ้าบ่าวเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นขอทานจึงโยนเงินให้เพื่อไล่เธอไปแม่ชรากล่าวเสียงดังว่าเธอคือแม่ของเจ้าสาวทุกคนพากันตกตะลึงเพราะเจ้าสาวเคยบอกว่าแม่เธอเสียไปแล้วครอบครัวเจ้าบ่าวเริ่มสงสัยว่าเจ้าสาวอาจหลอกลวงพวกเขาเจ้าสาวรีบอธิบายว่าเธอเคยเป็นคนรับใช้ในบ้านเราค่ะเธอไม่ค่อยปกติชอบเรียกฉันว่าลูกสาวอยู่ตลอดแม่ชราน้ำตานองหน้ายืนยันว่าเธอคือแม่จริงฮ่าฮ่าแต่เจ้าสาวกลับตอบเย็นชาฉันจะไม่เอาเรื่องเพราะสงสารแต่ได้โปรดอย่าทำลายงานแต่งของฉันเลยมีคนพยายามจะพาแม่ออกไปแม่ชราน้ำตาไหลพรากร้องเรียกลูกสาวอย่างสิ้นหวังถามว่าทำไมถึงใจร้ายกับแม่ได้ถึงเพียงนี้